รู้จักชื่อหรอกถ้าท่านไม่ได้ศึกษา พระคัมภีร์มาท่านยังไม่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นโสดาบันแล้วเป็นสกิทาคาแล้ว แต่ท่านจะมีคุณสมบัติของพระโสดาบันเช่นท่านจะไม่มีความกลัวความเจ็บความตายเป็นต้น ท่านจะไม่ทำบาปโดยเด็ดขาดท่านเห็นกฎแห่งกรรมชัดเจนตายไปทำบาปแล้วตายไปก็ต้องไปใช้กรรมต่อ ถ้าทำบุญแล้วก็ได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆอันนี้ท่านจะไม่สงสัยท่านจะเชื่อกฎแห่งกรรม แล้วท่านไม่จะไม่เชื่อพิธีกรรมอะไรต่างๆไม่ต้องไปหาหมอดูถามหาฮวงจุ้ยหรือหาอะไรต่างๆเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไร เพราะการกระทำเหล่านี้เป็นแค่พิธีมันไม่ได้ไปทำให้เปลี่ยนแปลงในทางจิตใจ การเปลี่ยนแปลงในทางการเปลี่ยนแปลงในทางจิตใจอยู่ที่การกระทำ อยากให้ใจเราดีใจใจมีความสุขให้ทำความดีกัน ถ้าอยากให้ใจเราไม่ทุกข์อย่าไปทำบาปกันเท่านั้นเอง นี่คุณคุณสมบัติของพระโสดาบัน